ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ เล่นบอลกันเองมีทีมต่อควรเล่นตัดเกมจะดูน่าเกลียดไหมครับพี่อ้นคือถ้าเป็นคนกันเองเป็นเพื่อนกันน่ะเล่นแบบออกกำลังกายถ้อยทีถ้อยอาศัยแบ่งๆกันเล่นอย่าเล่นเหมือนชิงแชมป์โลกเพราะเวลาพี่อ้นไปเล่นพี่อ้นเป็นอย่างนี้ไม่เข้ากันส่งเดชเอาพอเป็นกระใสไม่สไลด์ไม่อะไรปล่อยได้ปล่อยทีมมันจะได้วนเล่นกันครบไง ทีมจะได้วนเล่นกันครบคนที่เขามาเล่นเขาจะได้รู้สึกสนุกได้เล่นตลอดไม่ต้องไปตัดเกมอะไรจนน่าเกลียดเพื่อสุขภาพออกกำลังกาย นึกเอาไว้ในหัว มาออกกำลังกายไม่ได้มาขาหักกลับไปเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นคนกันเองเป็นคนรู้จักกันปล่อยได้ปล่อย ขำๆเราต้องนึกก่อนว่าที่เรานัดรวมทีมไปเล่นเตะบอลกันเนี่ยเราไปจุดประสงค์ของเราไปเพื่ออะไร ไปเจอเพื่อนสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปออกกำลังกายร่วมกัน ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องชัยชนะทิ้งมันไปได้เลยไปเล่นมาเนี่ยไม่ได้เคยอยากจะชนะเลยโดนกี่ลูกก็เล่นเฮฮาปาร์ตี้เพราะว่าจะไปออกกำลังกายไปเจอพี่ๆน้องๆคุยกันสนุกสนานไม่มีอะตัดเกมส่งเดชสไลด์ส่งเดชไม่มี ปล่อยได้ปล่อยไม่ทันคือไม่ทันแค่นั้นเองไม่ดึงด้วย ไม่มีความจำเป็นนะครับ เด็กแถวบ้านชอบมาขอเล่นด้วยเล่นแรงกันอย่างกับยิงได้ลูกละพันถ้าอย่างนั้นอย่าไปเล่นกับมันครับ หรือไม่ถ้ามันเด็กสนิทกันก็สอนมัน จับเข่าคุยกันเลยหลังเล่นจบเนี่ยพวกมึงมาเล่นเนี่ยพวกมึงต้องการอะไรวะออกกำลังกาย อยากรู้จักกันอยากรู้จักพวกพี่ อยากมาสนุกกันหรือว่าพวกมึงมาเล่นเพื่อที่จะ ชิงแชมป์โลกถามมันไปเลย ถ้ามันไม่โอเคมันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเล่นกับมันอีกแค่นั้นแหละ นั่งคุยกันอย่างเดียวพอมันไม่คุ้มเสียครับ เราต้องทำงาน เรามีงานที่ต้องรับผิดชอบเราต้องไปนู่นไปนี่ต้องดูแลครอบครัวต้องอย่างนี้อย่างนั้นเกิดเราแค่อยากไปออกกำลังกายเฉย อยากไปเจอเพื่อนฝูงเฉยแต่ไปเจอคนเล่นแรงและทำให้เราบาดเจ็บ งานเสีย ไม่ได้ครับ นะครับ พี่คิดว่าหนังโฟคิงเป็นหนังกากไหม อ้าวทำไมเราไปคิดอย่างนั้นน่ะ เราได้ดูหรือยังอ่ะ หนังแต่ละเรื่องอ่ะ คน10คนไปดูอ่ะ ให้ความเห็นไม่เหมือนกันหรอกคน10คนไปดูโฟคิง4คนอาจจะบอกว่าดี3คนอาจจะบอกว่าเฉยๆอีก3คนอาจจะบอกว่า ไม่เรื่องก็ได้เราเป็นคนธรรมดา เวลาไปดูหนังถ้าเราไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเราว่ามันดี นั่นคือหนังดีสำหรับเราครับส่วนในเรื่องเดียวกันอีกคนนึงไปดูแต่เขาไม่ชอบมันก็เป็นความรู้สึกของเขาไงหนังจะดีไม่ดีอาหารจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ตัวเราอาหารจะถูกปากเราไหมร้านนี้เขาบอกไม่ดีไม่อร่อยพอกูไปกินอ้าวอร่อยนี่หว่าถูกปากเราหนังเรื่องนี้เขาว่าไม่ดีเอ้ยพอกูไปดูเฮ้ยมันก็สนุกนี่หว่า มันถูกจริตเรา เราเป็นคนเลือกครับ ว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีไม่ใช่คนอื่นเลือกเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูก่อนเราถึงจะตัดสินใจได้ว่าดีหรือไม่ดีเพราะเรื่องแบบนี้มันเคยเกิดกับชีวิตพี่อ้นบ่อยมากโหกูไปดูมาแล้วไม่เห็นสนุกเลยเรื่องนี้เหรอพอเราไปดูสนุกชิบหายเลย ไปดูก่อนถ้าอยากดูไปดู จะได้รู้ว่าดีหรือไม่ดี ของที่มันอยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราไงมันไม่ใช่ว่าของที่อยู่ตรงหน้าเราคนอื่นบอกไม่ดีแล้วเราจะต้องไม่ดีตามอ่ะไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเราอาจจะพลาดของดีไปโดยที่เราไม่รู้เลยก็ได้นะ ร้านนี้ไม่อร่อยมึงอย่าไปกินเหรอเออกูไม่ไปกินแล้วแต่เปล่าเลยเฮียจริงๆแล้วแบบรสชาติที่มึงชอบเลยสไตล์ที่มึงชอบเลยแต่ไม่ไปกินเพราะอะไรเพราะไปไม่ชอบเหมือนคนอื่นซะแล้วทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้ลอง ซื้อทำไมรถยี่ห้อนี้มันไม่ดีอ้าวก็กูดีกูเป็นคนใช้กูเป็นคนซื้อมึงเป็นใคร มึงเป็นใครตังกูแท้ๆมาบอกรถกูไม่ดีอ้าวไอ้เหี้ย ยากูเจอมาหลายรอบแล้วเงี้ยตอนกูซื้อซูซูกิอันแรกอะที่ทำงานเก่ากูซื้อทำไมซูซูกิมันไม่ดีมันไม่ดียังไงวะกูใช้มา 7-8 ปีไม่เห็นมีปัญหาหาเลย
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ แล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ